สวัสดีครับ ผมแอดมินอัตตาหิ วันนี้ผมมีเป็นภาพยนตร์สยองขวัญมาเล่าให้ฟังกันนะครับ เรื่องราวของแฮร์รี่โฮลนักสืบที่ต้องการล่าฆาตกรต่อเนื่องสุดโหด ที่ทิ้งตุ๊กตาหิมะไว้เป็นสัญลักษณ์ โดยการช่วยเหลือของทีมเพื่อหยุดยั้งฆาตกร ก่อนที่มันจะก่อเหตุอีกครั้ง สำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่า The Snowman Harry Hole กับคดีฆาตกรมนุษย์หิมะ แต่ก่อนที่จะไปรับชม ขอคนละ1ไลค์1แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่องดูอะไรดีด้วยนะครับ เริ่มเรื่องที่บ้านหลังหนึ่งล้อมรอบไปด้วยหิมะ รถยนต์คันหนึ่งขับเข้ามา เด็กชายนั่งมองอยู่ในบ้านผ่านกระจก เขาตะโกนบอกแม่อย่างดีใจว่าลุงโทมัสมา แต่แม่ก็บอกว่าไม่น่าจะใช่ เพราะไม่ใช่วันอังคาร แต่แล้วลุงโจนัสก็เข้ามาในบ้าน เขาเอาของมาให้สองแม่ลูกก่อนจะสอบถามทดสอบความรู้ทางประวัติศาสตร์กับเด็กชาย เด็กชายพยายามตอบ แต่เขาก็ตอบไม่ถูก เธอจึงถูกลุงโทมัสตบจนตกเก้าอี้ไป จู่ๆเด็กชายก็วิ่งออกไปปั้นตุ๊กตาหิมะ ก่อนที่จะกลับเข้ามาพบว่าแม่ของเขากับลุงโจนัสกำลังมีเซ็กกันอยู่ ในตอนนั้นแม่ของเด็กชายก็พูดเรื่องที่ว่าเด็กชายเป็นลูกของลุงโจนัสและเธอจะบอกเมียของเขา ลุงโจนัสเลยหัวเสียออกจากห้องไปที่รถแล้วขับรถออกไป แม่ของเด็กชายและเด็กชายรีบขับรถตาม แต่ก็เหมือนจะไม่ทัน ขณะที่แม่กำลังขับรถจู่ๆเธอก็ปล่อยมือจากพวงมาลัย ปล่อยรถไหลไปจนตกไหลทางลงไปบนทะเลสาบที่เป็นน้ำแข็ง รถถลายไปเรื่อยๆ เด็กชายเห็นท่าไม่ดีจึงดึงเบรกมือเพื่อหยุดรถ ก่อนจะบอกให้แม่เขาลงจากรถ แต่แม่ก็นิ่งเฉย ในตอนนั้นเองแผ่นน้ำแข็งก็แตกออก น้ำไหลทะลักเข้ารถ รถจมลงทะเลสาบอย่างรวดเร็ว พร้อมเสียงตะโกนของเด็กชายที่บอกแม่ของเขาว่าอย่าทิ้งเขาไป ที่บ้านไม้ที่สนามเด็กเล่น ชายหนุ่มตื่นขึ้นมาหลังจากที่เมาจนไร้สติมานอนหลบหิมะ เขาเดินกลับห้อง ขณะที่เดินเข้าห้อง เขาก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง เขาค่อยๆเดินไปหยิบปืนที่ซ่อนอยู่ไว้บนชั้นหนังสือออกมา ค่อยๆเดินย่องไปดู ก็พบว่าเสียงประหลาดนั้นคือลูกหมาตัวน้อยที่กำลังเลียน้ำที่หกที่พื้นอยู่ แล้วจู่ๆก็เกิดเสียงดังขึ้น ชายหนุ่มหันหลังมาก็เจอเข้ากับคนสวมชุดป้องกันแก๊สกำลังพ่นแก๊สอยู่ ชายคนนั้นตะโกนเรียกชื่อชายหนุ่มว่าแฮร์รี่โฮลก่อนจะถอดหน้ากากเดินเข้ามาหาเขา พูดเรื่องที่จะมาฉีดแก๊สกำจัดเชื้อราในบ้านให้ ตามคำสั่งของเจ้าของห้องเช่า ที่ร้านอาหาร แฮร์รี่เอาจดหมายและเอกสารมานั่งตรวจดูช่วงที่เขาขาดงาน หัวหน้าเดินเข้ามาบอกให้เขาแจ้งลา แล้วเขาจะช่วยยืนยันการลาให้ แต่อย่าทำบ่อย แฮร์รี่พยายามขอคดีจากหัวหน้ามาให้เขาทำบ้าง แต่หัวหน้าก็บอกว่าคดีในเมืองนี้มันน้อยมาก น่าจะช่วยไม่ได้ ในตอนนั้นเองแฮร์รี่ก็เปิดจดหมายฉบับหนึ่งขึ้นมาอ่าน ในจดหมายนั้นมีข้อความเขียนด้วยมือเนื้อหาแปลกๆ ลงท้ายด้วยรูปตัวการ์ตูนตุ๊กตาหิมะ แฮร์รี่ก็รู้สึกแปลกๆ ในช่วงตอนกลางคืน แฮร์รี่ไปหาราเควน ทั้งคู่เดินไปคุยไปจนถึงบ้านของเธอ คืนหนึ่งหญิงสาวชื่อเบอร์ทีเดินมาที่ลานจอดรถเพื่อขับรถของเธอกลับบ้าน ในตอนนั้นเองจู่ๆก็มีคนปาหิมะใส่เธอ แต่เมื่อเธอหันไปดูก็ไม่พบใคร เธอเดินต่อไปที่รถ ขึ้นรถแล้วสตาร์ทรถออกไป ทันใดนั้นรถที่อยู่ไกลๆก็ถูกสตาร์ทขึ้น ขณะขับรถเธอก็ส่งข้อความไปบอกลูกสาวว่า คืนนี้เธอจะกลับช้าสักหน่อย ลูกสาวก็ส่งข้อความกลับมาว่าคิดถึงเธอ เธอจอดรถข้างทางเพื่ออ่านข้อความ ทันใดนั้นรถที่ขับตามเธอมาก็จอดตามหลังรถเธอ เธอกดสัญญาณไฟขอทางพร้อมส่งสัญญาณมือให้เขาขับผ่านเธอไปได้เลย สักพักรถคันนั้นก็ขับผ่านเธอไป เบอร์ทีขับรถกลับมาถึงบ้าน เธอโบกมือทักทายกับลูกสาวที่อยู่ในบ้าน ในตอนนั้นก่อนจะเข้าบ้าน เธอก็เห็นตุ๊กตาหิมะอยู่หน้าบ้าน เธอเลยหยุดแล้วใช้มือถือถ่ายรูป เธอเดินเข้าบ้านโดยไม่ทันสังเกตเลยว่ารถคันที่ตามเธอมาเมื่อกี้จอดอยู่ตรงข้ามบ้านเธอ เธอส่งรูปตุ๊กตาหิมะที่ถ่ายที่หน้าบ้านให้กับลูกสาว ในตอนนั้นก็มีชายคนหนึ่งเดินเข้ามาในห้อง เบอร์ทีเดินมาหาลูกสาว ชายคนนั้นกับเบอร์ทีทะเลาะกันเรื่องที่เธอมาสาย ชายหนุ่มรู้สึกหัวเสียเดินไปหยิบกระเป๋าออกจากบ้านไปอย่างฉุนเฉียว ในคืนนั้น ขณะที่เบอร์ที่กำลังอ่านหนังสือหลังจากที่ส่งลูกสาวเข้านอนแล้ว จู่ๆก็มีหิมะปาใส่กระจกห้องเธออย่างแรง จนเธอตกใจ เธอลุกขึ้นมาจากเตียงพยายามมองผ่านกระจกออกไปข้างนอก ก็เห็นว่ามีคนใส่ชุดตุ๊กตาหิมะยืนอยู่ในพงหญ้า เช้าวันต่อมาที่สถานีตำรวจ แฮร์รี่ไม่ได้กลับไปนอนที่บ้าน เขานอนที่สถานี เขาตื่นมาเดินเข้าสูบบุหรี่ในห้องสูบบุหรี่ ที่เผอิญก่อนหน้าเขามีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อแคทเธอรีนแบ็กอยู่ในห้องนั้นแล้ว ทั้งสองแนะนำตัวทักทายกัน บรรยากาศอึดอัดจนแคทเธอรีนขอตัวกลับไปที่ห้อง ที่บ้านของเบอร์ทีลูกสาวตื่นมาก็ไม่เห็นเบอร์ที เธอจึงเดินตามหาไปรอบๆบ้าน ก็เห็นเพียงแค่ตุ๊กตาหิมะยืนอยู่นอกบ้านเท่านั้น ที่สถานีตำรวจ ขณะที่แคทเธอรีนกำลังจะกลับบ้าน แฮร์รี่ก็ขอติดรถเธอไปด้วย ระหว่างทางเขาก็เห็นข้อมูลแจ้งคนหายที่เครื่องเก็บข้อมูล แคทเธอรีนบอกว่าเพิ่งได้รับแจ้ง เธอขับรถไปที่บ้านที่อยู่ใกล้เคียงกับบ้านของเบอร์ทีเพื่อสอบถามข้อมูล ในขณะที่แฮร์รี่นั่งรออยู่ในรถ เขาก็ถือวิสาสะค้นเอกสารภายในรถของแคทเธอรีน จนเจอเข้ากับภาพของผู้หญิงคนหนึ่งที่แปะป้ายกำกับไว้ว่าชื่อไลลาเอเซนที่เมืองเบอร์เกน ย้อนกลับไป 9 ปีก่อน ชายหนุ่มสองคนนั่งคุยกันเรื่องของหญิงสาวที่หายตัวไปได้2 วันแล้ว ชายคนหนึ่งเป็นนักสืบมีชื่อว่าราฟโต ส่วนชายอีกคนชื่อว่าเฟรเดริกเป็นสามีของเธอ ชายนักสืบถามเรื่องชู้สาวกับเขา เขาก็บอกว่าล่าสุดคือเธอกำลังตั้งครรภ์นักสืบก็บอกว่าดีแล้วไม่ใช่เหรอ แต่เฟรเดริกก็บอกว่าเขาและภรรยาไม่ได้มีอะไรกันมา3 ปีแล้ว กลับมาที่แฮร์รี่ เขาเปิดส่วนหนึ่งของนิตยสารออกมาเผยให้เห็นชายหัวล้านคนหนึ่ง ก่อนที่เขาจะลงจากรถไป เขาเดินไปได้นิดเดียวก็เจอเข้ากับตุ๊กตาหิมะ เขารู้สึกประหลาดใจจึงหยิบเอาจดหมายที่ลงท้ายด้วยตุ๊กตาหิมะขึ้นมาดู เขายืนอยู่หน้าบ้านสักพักก่อนจะแอบเข้าไปทางชั้นใต้ดิน ที่นั่นเขาพบกับลูกสาวของเบอร์ทีที่สวมหน้ากากลาอยู่ เขาทักทายเธอแล้วก็พูดคุยกัน เขาสอบถามเด็กไปเรื่อยๆ เขาและแคทเธอรีนเก็บข้อมูลบ้านของเบอร์ที แคทเธอรีนขับรถมาส่งแฮร์รี่ ในตอนนั้นเขาก็พูดเรื่องของเบอร์ทีว่าเดี๋ยวเธอก็กลับมาเองนั่นแหละ แต่แคทเธอรีนกลับบอกว่าเอกสารของตัวเบอร์ทีนั้นยังอยู่ที่บ้าน แล้วก็ยกรูปผู้หญิงที่หายไปคนอื่นๆขึ้นมาให้แฮร์รี่ดู พร้อมกับบอกว่าสองคนนี้หายไป2 อาทิตย์แล้ว เป็นเคสคล้ายๆกับเบอร์ที ที่ห้องแฮร์รี่เขาเอาเอกสารของแคทเธอรีนมาดู ในนั้นมีภาพเหยื่อถูกหั่นเป็นชิ้นๆอยู่ เช้าวันต่อมาที่ร้านอาหาร แคทเธอรีนมาตามเอกสารของเธอที่แฮร์รี่คืน แต่เขาเริ่มถามข้อมูลของคนที่หายไปแต่ละคน แคทเธอรีนบอกถึงจุดที่เหมือนกันของคดีทั้ง3คดีให้แฮร์รี่ฟัง แฮร์รี่เลยถามว่าแคทเธอรีนสอบปากคำสามีของเบอร์ทีหรือยัง เธอก็ตอบว่าเรียบร้อยแล้ว ซึ่งหลักฐานชี้ชัดว่าสามีของเบอร์ทีไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง ที่สนามแข่งไอซ์สเกตแฮร์รี่กับลาเควนมานั่งชมการแข่งขันของโอเลตลูกชายของเธอ ในตอนนั้นเองแมทธิอัสก็เดินเข้ามานั่งกับพวกเขา หลังแข่งเสร็จโอเล็กก็เดินขึ้นรถเมล์ไปกับแฮร์รี่ เขาพาโอเล็กไปดูงานแสดงดนตรี ระหว่างนั้นก็มีสายของแคทเธอรีนโทรเข้ามา เธอโทรมาแจ้งว่ามีคนหายอีกแล้ว แต่แฮร์รี่บอกว่าที่นั่นไม่ใช่พื้นที่ เช้าวันต่อมาแฮร์รี่และแคทเธอรีนขับรถไปยังบ้านของซิลเวีย หญิงที่หายไปเมื่อคืน แคทเธอรีนเดินไปที่เล้าไก่ เธอเจอกับหญิงคนหนึ่ง แคทเธอรีนถามว่าเธอได้รับแจ้งว่าหญิงที่ชื่อซิลเวียหายไป หญิงคนนั้นก็ทำหน้างงๆก่อนจะบอกว่าเธอคือซิลเวีย แล้วถามต่อว่าใครแจ้ง แคทเธอรีนเลยตอบว่าผัวของซิลเวียเป็นคนแจ้ง และบอกว่าสงสัยเธอคงโดนแกล้งแล้ว แคทเธอรีนก็ขอตัวกลับ ซิลเวียโทรหาสามีของเธอ ต่อว่าเรื่องที่เขาโทรไปแจ้งว่าเธอหาย และเตือนเขาว่าอย่ามายุ่งกับลูกของเธอ เมื่อโทรเสร็จซิลเวียก็รู้สึกว่ามีอะไรแปลกๆ เธอเดินไปที่เขียงเชือดไก่ ตรงนั้นจู่ๆก็มีตุ๊กตาหิมะเด็กเปลือยแขนกุดวางอยู่ เธอเดินเข้าไปจับขามันยกขึ้น โดยไม่รู้ตัวเลยว่ามีใครบางคนยืนอยู่ข้างหลัง ในตอนที่เธอไม่ระวังตัว มันก็เอาเศษแก้วเชือดคอเธอล้มลงนอนแน่นิ่ง มันหยิบเอากระเป๋าขึ้นมา ภายในบรรจุเครื่องรัดสายเคเบิลขนาดพกพาเอาไว้ มันเอาสายเคเบิลไปรัดคอซิลเวีย ก่อนจะกดให้เครื่องรัดสายเคเบิลจนตึงตัดคอซิลเวียขาดตายคาที่ ขณะขับรถกลับก็มีวิทยุสื่อสารแจ้งคนหายชื่อซิลเวียมาให้กับแคทเธอรีน เธอเลยตอบกลับไปว่าซิลเวียไม่ได้หายไปไหน แต่ในวิทยุสื่อสารกลับบอกว่าเพิ่งได้รับแจ้งจากสามีของเธอเมื่อ2 นาทีที่แล้ว แฮร์รี่เลยบอกให้แคทเธอรีนวนรถกลับทันที มาถึงที่บ้านของซิลเวียก็มืดแล้ว แอนน้องสาวของซิลเวียวิ่งมาที่รถของแคทเธอรีน พร้อมกับบอกว่าเธอและซิลเวียเป็นฝาแฝดกัน แฮร์รี่ไปที่เล้าไก่ ก็เจอเข้ากับศพหัวขาดของซิลเวียนอนตายอยู่ที่พื้นห้อง เขาขับรถตามรอยเท้าไปจนถึงที่เก็บของ เมื่อเปิดเข้าไปก็เจอเข้ากับหัวของซิลเวียที่วางอยู่บนตัวตุ๊กตาหิมะ แฮร์รี่แจ้งให้ตำรวจมาตามเก็บหลักฐานทันที ที่งานเลี้ยงแห่งหนึ่ง แฮร์รี่เข้ามาในงาน เพื่อพูดเกี่ยวกับคดีให้หัวหน้าทราบ พร้อมเอาสิ่งของบางอย่างที่ได้มาให้หัวหน้าดู มันคือข้อความที่ถูกใส่จดหมายส่งมาให้เขา แฮร์รี่พยายามบอกหัวหน้าว่าฆาตกรมันตามจับตาดูพวกเขาอยู่ หัวหน้าเลยถามว่าจะเอายังไง แฮร์รี่เสนอว่าเขาจะสร้างทีมเล็กๆขึ้นมาเพื่อสืบคดี หัวหน้าก็โอเค แต่ขอแค่อย่าทำให้มันเป็นข่าว ทีมของแฮร์รี่กำลังวิเคราะห์ข้อมูลประวัติของเหยื่อ แฮร์รี่จับจุดได้ว่ามีเหยื่อ2คนที่ใช้บริการหมออีดา เขากับแคทเธอรีนจึงรีบไปหาหมออีดาทันที แฮร์รี่พยายามสอบถามข้อมูลของเหยื่อจากหมออีดา แต่หมอก็ให้ข้อมูลกว้างๆ แฮร์รี่เลยตัดบทเพราะน่าจะไม่ได้ข้อมูลอะไร ขอตัวกลับ แฮร์รี่และแคทเธอรีนออกมาคุยกันต่อที่รถก่อนจะเดินทางกลับ แฮร์รี่กลับมานั่งดูคลิปในตอนที่ฮาเวย์ถ่ายรูปเด็กสาวในงานเลี้ยงที่แคทเธอรีนแอบถ่ายมา เมื่อแคทเธอรีนกลับไปแล้ว แฮร์รี่ก็งัดตู้เก็บเอกสารของเธอ เขาเอาเอกสารข้อมูลของเหยื่อออกมาดู และวันต่อมาเขาก็ออกเดินทางไปยังเมืองเบอร์เกนทันที ในรถไฟเขาเจอกับแมทธิอัสทั้งสองพูดคุยกันไปเรื่อยเปื่อยขณะเดินทาง ที่เมืองเบอร์เกน แฮร์รี่เดินทางไปหาชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าฮาเซนเพื่อหาข้อมูลของฮาเวย์ แฮร์รี่เอาหนังสือที่มีรูปเขา ภรรยาและฮาเวย์ให้เขาดู ก่อนจะถามถึงหมอที่รักษาภรรยาของเขา ฮาเซนก็บอกว่าชื่อมอร์ตันฟรีเบิร์ดไม่ใช่อีดาเวสเลเซน ก่อนจะถามถึงคนที่ดูแลคดีนี้มาก่อนเขา ฮาเซนเลยบอกว่าชื่อราฟสโต แต่เขาตายแล้ว แฮร์รี่กำลังถามข้อมูลของรับโตจากสเวนสันอยู่ แฮร์รี่เอาภาพกระท่อมที่รับโตตายให้สเวนสันดู ก่อนจะเอาภาพการตายของรับโตให้เขาดูอีก พร้อมชี้จุดแปลกๆที่เหมือนเมล็ดกาแฟให้สเวนสันดู แล้วถามว่าสเวนสันไม่ได้ตรวจสอบใช่ไหม สเวนสันเลยบอกว่าจะตรวจสอบยังไง สถานที่เป็นห้องปิดตายที่ถูกปิดและเปิดจากภายในเท่านั้น ไม่มีอะไรที่ต้องตรวจสอบเลย เขาสอบถามประวัติของลับสโตและกระท่อมที่เขาตายอีกนิดหน่อย ก่อนจะขอตัวกลับมาที่ห้องทำงาน แคทเธอรีนไขตู้เก็บเอกสารก็พบว่าเอกสารของเธอหายไป เธอรีบถามหาแฮร์รี่ว่าเขาอยู่ไหน ชายหนุ่มเลยบอกว่าแฮร์รี่ไปเบอร์เกน แฮร์รี่นั่งเรือไปยังบ้านที่รับโต้ตาย เขาเปิดมือถือของเบอร์ที่เบอร์เกอร์ มันส่งสัญญาณออกไป มันทำให้รีเบคก้าโทรมาแจ้งว่าจับสัญญาณมือถือของเบอร์ที่ได้ที่ออฟฟิศของเขา แคทเธอรีนที่กำลังจะกลับเลยรับโทรศัพท์แทน รีเบคก้าแจ้งพิกัดสัญญาณมือถือที่จับได้ให้กับแคทเธอรีน ซึ่งมันแสดงพิกัดว่าอยู่ที่บ้านของหมออีดา แคทเธอรีนรีบไปที่นั่นทันที แฮร์รี่พยายามเข้าไปในบ้าน ส่วนแคทเธอรีนก็มาที่บ้านของหมออีดา เธอแอบเข้าไปในบ้านได้สำเร็จ เธอเดินสำรวจไปทั่ว แฮร์รี่เข้ามาในบ้านได้สำเร็จ เขาเดินสำรวจไปรอบๆบ้าน ทางด้านของแคทเธอรีน เธอก็เดินสำรวจบ้านของหมออีดา จนไปเจอเข้ากับรอยเท้าแปลกๆที่เดินไปยังโรงเก็บรถ เธอไปหยิบรีโมทมาเปิดประตู เมื่อเปิดประตูขึ้น เธอก็เจอเข้ากับศพของหมออีดาที่ตายในสภาพหัวระเบิด โดยปืนลูกซองที่อยู่ในมือของเขานั่งอยู่บนเก้าอี้ เธอรีบไปแจ้งตำรวจทันที ตำรวจมาทำแผนเก็บศพของหมออีดาที่บ้าน ก็เจอเข้ากับชิ้นส่วนต่างๆของเหยื่อด้วย แฮร์รี่รีบมาที่บ้านของหมออีดาทันที เข้าไปที่โรงรถเพื่อดูสถานการณ์ แฮร์รี่ถามว่าเจอกี่ศพในบ้านหมออีดา หัวหน้าก็บอกว่า2ศพเป็นของเบอร์ทีและดาว แฮร์รี่เลยถามถึงแคทเธอรีนว่าไปไหน หัวหน้าก็ตอบว่าสั่งพักงานเธอ ฐานที่เธอทราบเรื่องมือถือของเบอร์ทีแต่ไม่บอกใครเลย แฮร์รี่วิเคราะห์หาเหตุการตายของหมออีดาว่าไม่น่าจะเป็นการฆ่าตัวตาย แต่หัวหน้าก็อธิบายถึงหลักฐานที่เขาเจอ ซึ่งมันชี้ว่าเป็นการฆ่าตัวตาย ปิดคดี แฮร์รี่ถามถึงแคทเธอรีนซ้ำอีกว่าตอนนี้เธออยู่ที่ไหน แต่หัวหน้าก็บอกว่าไม่รู้ แฮร์รี่เก็บภาพหลักฐานแล้วรีบออกตามหาแคทเธอรีน เข้าไปที่บ้านของเธอ แต่เคาะประตูก็ไม่มีใครมาเปิด เลยถีบประตูพังเข้าไป เขากวาดสายตามองไปรอบๆห้องของแคทเธอรีน แล้วจู่ๆเธอก็โผล่มาถีบหลังเขา เกิดการต่อสู้กันเล็กน้อย แฮร์รี่จับแคทเธอรีนกดนอนลงกับพื้น เธอพูดเรื่องการตายของหมออีดาเป็นเพราะแฮร์รี่และทีมเข้าใกล้ความจริงมากเกินไป แล้วทั้งคู่ก็ลุกขึ้นมานั่ง แคทเธอรีนเริ่มพูดถึงคดีของไลลาและฮาเวย์ที่แอบเป็นชู้กัน และนั่นคือคดีที่พ่อเธอลับสโตทำเป็นคดีสุดท้าย ทั้งคู่โต้เถียงกันเรื่องคดี แล้วแฮร์รี่ก็กลับไป คืนนั้นแคทเธอรีนไปที่งานประมูลที่ฮาเว่เป็นคนจัด ลาเครลมาหาแฮร์รี่ที่ห้อง เพื่อมาบอกเขาว่าโอเลตหนีออกจากบ้านไป คุยไปคุยมาก็สรุปได้ว่าแค่โกรธที่เธอจะย้ายเมืองตามแมทธิอัสไป แต่โอเลตไม่อยากไป แคทเธอรีนที่เข้ามาในงานเลี้ยงได้สำเร็จ เธอก็เข้าไปคุยหวานเสน่ห์กับแฮร์เวย์จนเขาบอกให้ลูกน้องเชิญเธอไปคุยต่อกับเขา ที่ห้องพักหมายเลข 472 ที่ห้อง 472 แคทเธอรีนมาแอบวางกระเป๋าซ่อนกล้องไว้ข้างใน และเตรียมปืนเอาไว้ใต้หมอนด้วย เธอนั่งรอเวลาจนรู้สึกว่ามีใครคนอื่นอยู่ในห้องนอกจากเธอ เธอรีบหาปืนที่ซ่อนไว้แต่ก็ไม่เจอ ในตอนนั้นเอง บุคคลลึกลับก็ขึ้นมาขี่หลังเธอ กดเธอลงกับเตียงนอนก่อนจะฉีดสารอะไรบางอย่างให้กับเธอ จนเธอแน่นิ่งไป จากนั้นมันก็ค่อยๆจัดการตัดนิ้วของเธอท่ามกลางเสียงพลุที่จุดเฉลิมฉลองจากงานเลี้ยงข้างล่างโรงแรม ฮาเวรีบมาที่ห้อง 472 แต่เมื่อเข้าห้องมาก็ไม่เจอแคทเธอรีน บุคคลลึกลับเอานิ้วของแคทเธอรีนที่มันตัดมาสแกนเครื่องบันทึกเพื่อลบไฟล์บางอย่าง เช้าวันต่อมาแฮร์รี่ยืนจิบกาแฟริมหน้าต่าง ก็เผอิญมองไปเห็นรูปตุ๊กตาหิมะอยู่บนหลังคารถคันหนึ่ง เขารีบวิ่งลงมาที่รถทันที เมื่อเขาเปิดประตูก็เจอเข้ากับศพของแคทเธอรีนที่นอนแข็งตายอยู่ในรถแล้ว เขาไว้ทีมเรียกหาข้อมูลล่าสุดที่แคทเธอรีนทำในช่วงที่เขาไม่อยู่ ก่อนจะเปิดดูไฟล์ที่เธอคุยกับสามีของเบอร์ตี้ แฮร์รี่เห็นอะไรบางอย่าง จึงรีบขับรถไปที่บ้านสามีของเบอร์ตี้ สามีของเบอร์ตี้พูดเรื่องที่เขาอัดอั้นเรื่องที่เขาเป็นหมันแต่เมียเขากลับมีลูก แฮร์รี่เลยถามถึงชื่อของหมอที่สามีเบอร์ตี้ไปปรึกษาว่าชื่ออะไร แฮร์รี่ไปที่บ้านของมัทธิอัสเขาเอาสว่านพังประตูเข้าไป เขาเจอเอกสารมากมายของเหยื่อหลายคน และเหยื่อล่าสุด2คนที่เอกสารแสดงก็คือโอเลตและลาเครล โอเลตยืนรอรถของมัตติอัสมารับ ในตอนนั้นเองแฮร์รี่ก็โทรไปหาราเคล ซึ่งตอนนี้มือถือของเธออยู่กับมัตติอัสมันทำให้โอเลตสงสัย แต่เขาก็ไม่ตอบ แถมเอามือถือใส่ที่เก็บของไว้ทันที มัตติอัสขับรถพาโอเลตออกไปนอกเมืองเรื่อยๆ ส่วนแฮร์รี่ก็ร้อนใจ พยายามโทรแต่ก็ไม่มีใครรับสาย เขาเดินไปเจอภาพที่ตัวเองนอนข้างถนนเพราะเมาอยู่ เลยรีบสั่งให้แมกนัสลูกน้องติดตามสัญญาณมือถือของลาเควนทันที แมกนัสแจ้งแฮร์รี่ทันทีที่ทราบว่าแมทธิอัสอยู่ที่ไหน แฮร์รี่รีบขับรถตามไปที่พิกัดที่แมกนัสแจ้งทันที เขาหยิบปืนลงมาจากรถ เดินไปยังบ้านพิกัดที่แมกนัสแจ้ง เขาเปิดประตูก็เจอกับนิ้วถูกตอกติดประตูเอาไว้อยู่หนึ่งนิ้ว เขาเดินเข้าบ้านไปก่อนจะใช้มือถือโทรเข้าเครื่องของราเควน เสียงตอบรับดังอยู่ที่ชั้นสองแฮร์รี่เดินขึ้นไปที่ชั้นสองแต่ก็ไม่เจออะไร เขากลับลงมาข้างล่าง เจอเข้ากับมัทธิอัสที่จับราเควนและโอเลตเป็นตัวประกัน แมทธิอัสสั่งแฮร์รี่ให้นั่งลง ก่อนจะเริ่มถามคำถามเกี่ยวกับเหยื่อ ถ้าแฮร์รี่ตอบผิด เขาก็จะค่อยๆหมุนเครื่องรัดสลิงให้เข้ามาใกล้คอของลาเควนมากขึ้นเรื่อยๆ คำถามกดดันมากขึ้นเรื่อยๆ จนเชือกรัดสลิงรัดคอของลาเควนจนเลือดออก แฮร์รี่จึงพูดถึงสาเหตุที่เขาเลิกกับลาเควนเพราะเขาติดยา แมทธิอัสได้ยินแบบนั้นก็ค่อยๆปล่อยลวดสลิงออกจากคอของราเควน จนมาถึงคำถามสุดท้าย แมทธิอัสถามว่าสำหรับโอเลตที่ไม่รู้ว่าใครเป็นพ่อ ลาเควนควรมีชีวิตอยู่ต่อไหม แฮร์รี่เลยถามว่าให้เขาถามโอเลตเอง จังหวะที่มัทธิอัสหันไปมองโอเลตแฮร์รี่ก็ถีบเก้าอี้ลาเควนจนล้ม เขาเองก็เอานิ้วไปขวางสลิงไว้จนถูกตัดขาด เกิดการต่อสู้กันขึ้นระหว่างมัทธิอัสกับแฮร์รี่ แฮร์รี่สู้ไม่ไหวเพราะบาดเจ็บทำให้แมทธิอัสหนีไปได้ เขารีบมาช่วยราเควนแต่เธอกลับบอกให้เขารีบตามไปฆ่าแมทธิอัสแฮร์รี่รีบออกไปจากบ้านเพื่อตามหาแมทธิอัสจนมาถึงทะเลสาบที่เป็นน้ำแข็ง แฮร์รี่ตะโกนท้าทายแมทธิอัสเลยถูกยิงจนล้มลงไปหนึ่งนัด แฮร์รี่พูดจี้จุดเจ็บของแมทธิอัสเรื่องที่แม่ฆ่าตัวตาย และพ่อที่ทอดทิ้งเขาว่ามันน่าจะดีถ้าเขาไม่เกิดมา มันทำให้แมทธิอัสโกรธจนเผลอเดินตกหลุมน้ำแข็ง แข็งตาย แฮร์รี่รีบกลับมาที่บ้านของแมทธิอัสเพื่อช่วยราเควนและโอเลต ตอนจบแฮร์รี่เข้าเรียนคลาสวิเคราะห์คดี แล้วหนังก็จบลง จบลงไปแล้วนะครับกับเรื่อง The Snowman สำหรับหนังเรื่องนี้ผมมองว่าเป็นเรื่องของความเก็บกดทางจิตใจของฆาตกร ที่ฝังใจเรื่องพ่อไม่รัก แม่ทิ้ง จนนำไปสู่การฆ่าคนอื่นที่มีชีวิตคล้ายกับตนเองในวัยเด็ก ซึ่งความจริงแล้ว เราไม่สามารถไปตัดสินใครได้ว่าสิ่งที่เขาทำมันถูกหรือผิดนะครับ เพราะชีวิตของแต่ละคนไม่มีเหมือนกันต่างคนต่างมีเหตุผลในการกระทำของตัวเอง หนังค่อนข้างน่าเบื่อนิดๆสำหรับคนที่ชอบแนวเลือดสาดท่วมจออะไรแบบนั้นนะครับ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีคำแนะนำหรืออยากให้ผมอาตาหิ เอาหนังเรื่องไหนมาเล่า ก็สามารถเขียนบอกไว้ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมในการนำเรื่องที่น่าสนใจมาเล่าให้ฟังกันอีกในครั้งต่อๆไป ขอบคุณครับ
ถ้าคุณคือแฟนพันธุ์แท้หนังหายาก คุณชอบดูหนังที่ลึกลับพิเศษมากกว่าใคร ขอเชิญทุกคนเข้าสู่โลกของช่องดูอะไรดี ลัทธิแห่งความคลั่งไคล้ภาพยนตร์แบบสุดลิ่มทิ่มประตู รับชมเนื้อหาแบบจัดเต็ม ไม่ตัดไม่เซ็นเซอร์โหวตเรื่องราวที่คุณอยากดูด้วยตัวของคุณเอง หรือแม้แต่กระทั่งจะรับชมภาพยนตร์เรื่องนั้นๆแบบเต็มเรื่อง ผ่านทางห้องลับที่สร้างเอาไว้สำหรับสมาชิกเท่านั้น จงเลือกระดับความคลั่งไคล้ของคุณ แล้วลุยไปกับเราที่นี่ช่องดูอะไรดี